สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้พามาโซ้ยพี่น้อง ลาบไส้อ่อนหมู ไส้อ่อนดีเลย กับไส้กรอก ไส้กรอกงัวแซ่บๆ ผมทอดมาขอด แซ่บๆ เลย มา มา ข้าวแลงบ่เว้าหลายแล้ว มาโซ้ยนำกันโลด รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกหน่อยพี่น้อง มา มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เหมือนเดิม โอ้ย หมาก็เห่าดีๆ มา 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 พี่น้อง มา มาโซ้ยนำกันแซ่บๆ มารสไส้อ่อนหมูแบบเฮ็ดเองแซ่บเอง ไส้อ่อนหมู ผักหลายโพด ผักบ่ได้บอกดอก หลายอย่าง กินผักอย่างมื้อ กินก็ได้มันฝาดๆ ข้าวแลง ตอนนี้ 5 โมงแลง พอดีเปื่อยแบบ ต้มประมาณ 20 หรือ 30 นาที พอดี พอดีแซ่บ หอม นั่นคือ โคตรเงินนะ หอม ไส้กรอกมา พอดีกิน กระเทียมพร้อม มาเด้อพี่น้องเอ้ย ไส้อ่อน <coughs> มาเฮ็ดลาบ ต้มเปื่อยๆ แล้วมาเฮ็ดลาบ คือยังแซ่บ ยังอ่อนเนี่ย ต้นหอมเนาะ พอดีแซ่บว่าไส้กรอกเนี่ย ขอจักบาท เป็น 10 บาท 15 บาท ขออนุญาตค่ะ ไส้อ่อนเอามาต้มดีๆ มันเอามาลาบเนาะ แซ่บเนาะ ผักแพว ยังจืดเลย ข้าวเหนียว อันนี้บ่ได้ล้างข้างในออกเลย ข้างในมันเป็นสีขาวๆ อยู่ <coughs> ไส้อ่อนมันยังหวานเลย หวานจ่วยๆ แซ่บ เบิดคำสิเว้า แซ่บ คันมันไส้ขมมันจะเป็นสีเหลืองๆ ข้างใน ยามไปซื้อกินก็เอาตูดมีดเจาะเบิ่งไส้มัน เจาะลงแล้วก็ดันเบิ่ง ถ้ามันออกสีขาวๆ นี่ก็หวาน กินได้ย่างอะไรก็เบื่อ ใส่ ไปแล้วพี่น้อง